ช่างหนิงมาแต่เช้าเลย พี่วุฒิยังไม่ตื่นเลย ตอนนี้เพิ่ง7 โมงครับ เดี๋ยว จะต้องมุดเข้าไป เสียบปลั๊กให้ช่างหนิง อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆฝนก็ตก ตกแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนพี่วุฒิก็ นอนค้างอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ส่งข้อความไปให้บอกช่างหนิงมาแล้วยังไม่ตื่นเลย ยังไม่กล้าโทรไปกวน นะครับ เพราะว่าแก น่าจะยังไม่ตื่น เดี๋ยวผมจะมุดเข้าไป งัด เปลี่ยนเสียบปลั๊กแหลก ใหม่ดูดิ จะทำงานไหม อึ๊บ อึ๊บ เป็นจังไดหนอ ถอดเลยป่ะหนิง ฮะ ไฟฉายให้ ซึ่งมืดๆครับ เจ้าของรถยังมันตื่นเลย ปลั๊กก็มีแค่สองขัวนึงเลย ถอดเต้นสองปลั๊กเลยนะ
อืมถอดเลย
เสียบปะ
เดี๋ยวถอดออกก็ได้
เออถอดละ สายไฟมันก็ไปพี่
เสียบอยู่แม่นบ่
ฮะ
เสียบอยู่แม่นบ่
เสียบ สายไฟมันก็เลียนนั่นอันนี้คือนั่น สายไฟนั่น
เสียบมันก็เป็น
ฮะ
หาเสียบ มันนั่นมันเบาเลย เสียบเบิ่งยัง
มื้อนั้นตัวอันนี่เบิ่งมันก็เบาอยู่ติ
เสียบเบิ่ง
เอาละ เอาละ เสียบเข้าไปตัวนี้ ก็ลั่นปักอยู่นะ เดี๋ยวนะ อ้าวเสียบแล้ว เนี่ยจะเสียบสนิทเลย เป็นไง ต้องมาวัดไฟเบิ่งใส่วะว่าไฟมาบ่มาวะ สายสองเส้นนี่บ่
มันเบรกมือไฟฟ้ามีปัญหาอยู่
ฮะ
เบรกมือไฟฟ้า ไล่ลมเบรกเดี๋ยวแม่นบ่
ไล่แล้ว
ไล่ลมเบรก
มันเอื้อนบ่
ลมเบรก
ลมเบรก
เออ ลมดันลมเบรก
เอา ไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง แรงดันในลมเบรกก็ได้
อืม
มันต้องไล่สี่ล้อเลย
ไล่เหมือนดิ เอาไล่ล้อเดียวบ่
ไล่แต่ข้างหน้าเพราะว่ามันถอดล้อเดียวถอดล้อ
ไล่เหมือน
เออ
อืม
ไล่สี่ล้อเลย
อืม อืม
เบรกมือ ตัดแล้วเบรก เปลี่ยนสายน้ำมันเบรกเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนความสะอาด นี่ก็มุดเสียบปลั๊กครับ มุดมุดมุดอยู่นี่ เสียบไปแล้ว แต่ก็ มันก็ยังขึ้นอยู่ อ่ะ พากันมุดเข้าเข้าออกออกนะครับ พี่วุฒิกำลังไปครับ พี่วุฒิกำลังมานะครับ แต่เช้า ผมกับช่างหนิงก็ลุยกันตั้งแต่7 โมงแล้ว แต่ว่า ตอนนี้ก็ช่างหนิงบอกว่าปัญหามันอยู่ที่ตัว ABS มันไม่ยอมปล่อยนะครับ ก็เลยพยายามจะปลดล็อกให้ได้ เขียนโปรแกรมให้ได้อยู่ครับ เมื่อกี้ก็ที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูช่วงหนึ่งนะครับกำลังไล่น้ำมันเบรกกันครับ พากันไล่น้ำมันเบรกกันอยู่ แล้วก็ไปมุดดูชุดปลั๊กไฟเบรกมือ เบรกไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ช่างหนิงก็กำลังหาวิธีแก้อยู่เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้อง FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ พี่วุฒิกำลังเดินทางมาครับ จากที่พักจากโรงแรมนะ เพราะว่าหลังจากแกมาดูรถเสร็จปุ๊บแกก็จะไปชลบุรีต่อไปที่งาน3 ล้านคิวนั่นแหละนะครับ มาคอยดู แล้วกันว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่ หลายๆคนคิดและก็รวมถึงผมด้วย นะ ช่างหนิงบอกว่ามันเหลือแค่สองโปรแกรม ที่มันยังไม่เด้งขึ้นมาให้นั่นก็คือ ตอนนี้มันสั่ง ABS อยู่นะครับแล้วก็ เซนเซอร์ตัวนี้ครับ ช่างหนิงบอกเซนเซอร์ตัวนี้ มันยังไม่ปล่อยมันยังไม่ยอมปล่อย นะครับผม บ๊ายบายครับ